ล่าสุดก็คงจะทราบกันไปแล้วว่าทางกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นี้ ประกาศบอกว่าจะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมแล้ว โดยนายกฮุนเซนของทางกัมพูชาใส่เกียร์ถอยแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ประกาศไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดและให้ชมฟรีทั้งซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสอง ก็อย่างที่เราเราทราบกันนะครับว่าทางเจ้าภาพถูกวิจารณ์อย่างหนักกรณีเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ โดยเฉพาะราคาที่เรียกจากไทยสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาท แต่ถึงแม้ว่าจะถูกวิจารณ์ยังไงที่แรกกัมพูชาก็เหมือนจะไม่สนใจ และยังออกมาคุยโวโอ้อวดว่ามีชาติซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนชาติสมาชิกทั้งหมด โดยข่าวบอกว่าทางสิงคโปร์ซื้อไปเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน ดอลลาร์เลยทีเดียว และก็ยังมีเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซียที่ซื้อไปแล้วเช่นกัน และคาดว่าทั้งหมดจะได้เงินคืน นอกจากค่าลิขสิทธิ์ที่ทางเจ้าภาพกะจะหาเงินได้แล้ว ก็ยังมีค่าตั๋วเข้าชมพิธีเปิด และตั๋วชมพิธีปิด และยังมีค่าตั๋วเข้าชมกีฬาประเภทต่างๆอีกต่างหาก เรียกได้ว่ากะเก็บเงินทุกเม็ด แต่เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ กัมพูชาก็เลยบอกว่าให้ชมฟรีทั้งหมดทั้งพิธีเปิด และรายการแข่งขันตามสนามต่างๆ ฟรีทั้งหมด แต่การประกาศแบบนี้ของทางกัมพูชา ก็มีหลายฝ่ายเป็นห่วงว่า อาจจะทำให้มีผู้ชมทะลักเข้าไปในสนามจนเกินความจุ เพราะด้วยระบบการจัดการตั๋วที่น่าจะไม่ดีพอ ไม่มีการกำหนดที่นั่ง ระเบียบการควบคุมที่ไม่ดีพอ ซึ่งกัมพูชาก็อาจจะไม่สามารถรับมือเรื่องเหล่านี้ได้ และจะเกิดปัญหาความแออัดในสนามเกินความจุ จนเกิดอันตรายก็เป็นได้ ยังไงแฟนชาวไทยที่จะไปชมซีเกมแบบสดๆที่กัมพูชา นอกจากจะต้องระมัดระวังตัวจากชาวกัมพูชาแล้ว ก็ยังต้องระมัดระวังตัวจากการเข้าชมในสนามต่างๆด้วยเช่นกัน ซีเกมครั้งนี้ดูเหมือนว่าทางเจ้าภาพจะมีปัญหาไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะกับประเทศไทยเป็นพิเศษ แต่ล่าสุดฟิลิปปินส์เองก็ขอไม่ทนเงียบอีกต่อไป โดยประธานโอลิมปิกฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่า ซีเกมครั้งนี้ห่วยที่สุด โดยกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพ ถอดกีฬาสากลออกไปหลายประเภท และแก้ไขกฎกติกาเพื่อให้ตนเองได้เปรียบชาติอื่นๆ ชาติสมาชิกอื่นๆ เขาก็ไม่พอใจมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แต่เขาก็ยังเก็บอาการอยู่ แต่ครั้งนี้ทางฟิลิปปินส์ก็คงทนไม่ไหวจริงๆ จึงออกมาพูดบ้าง โดยนายอับราฮัม โทเลนติโน ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของฟิลิปปินส์ ออกมาเปิดเผยว่าเหล่าสมาชิกสหพันธ์ซีเกมเห็นตรงกันว่า ต่อไปจะไม่อนุญาตให้มีข้อจำกัด หรือข้อบังคับที่เป็นประเด็นขัดแย้ง ในการแข่งขันรายการนี้อีก หลังจากจบซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นี้ โดยเฉพาะกีฬาประเภทคาราเต้ที่จะมีการชิงชัยทั้งหมด สิบห้า อีเวนต์ เจ้าภาพกัมพูชาก็ออกมาเล่นแง่ โดยบอกว่าห้ามชาติสมาชิกอื่น ส่งเกิน สิบ อีเวนต์ จะส่งอะไรก็ให้เลือกเอา แต่ห้ามเกิน สิบ อีเวนต์ ส่วนทางเจ้าภาพสามารถส่งได้ครบทั้ง สิบห้า อีเวนต์ นั่นจึงทำให้ชาติสมาชิกต้องเลือกว่าตนจะส่งอีเวนต์ไหนบ้าง มันจึงทำให้คู่แข่งของเจ้าภาพลดน้อยลงอย่างมีนัยยะสำคัญ นี่แค่ชนิดกีฬาเดียวนะครับ ยังมีอีกหลายชนิดกีฬาที่เจ้าภาพพยายามทำให้ตัวเองได้เปรียบชาติอื่นๆ ก็คงต้องรอดูต่อไปว่ากัมพูชาจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรมาใช้อีก คงจะไม่หมดง่ายๆแค่นี้แน่นอน เหลี่ยมทุกดอกและบอกเพื่อนกัน